สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำกระเทียมสับแช่แข็งกันนะครับทุกคน นะครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจเวลาทำอาหารต้องมาปลอกกระเทียมแบบนี้ คือแนะนำทำแบบนี้ครับ แป๊กเวอร์มากนะครับ ขั้นตอนแรกคือเอากระเทียมมาปอกเปลือกให้เสร็จแล้วก็มาล้างกับน้ำนะฮะ แล้วก็เอามาตำ ตำ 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 แล้วแต่เราครับ เราจะตำก็ได้ เราจะปั่นก็ได้ อันนี้อยู่ที่เราสะดวกครับ ผมเนี่ยคือผมจะตำครับ เพราะว่าเครื่องปั่นที่บ้านนะครับเสียนะฮะ โอเค เราตำ ตำให้ละเอียด คือความละเอียดอยู่ที่เราครับ เราชอบประมาณไหนแบบไหน คือเราสามารถเลือกตำเลือกปั่นได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม ก็ถ้าเสร็จแล้วคือเราก็หาถุงที่มีซิปนะครับ แล้วแต่ใครจะใส่ถุงก็ได้ ใส่ไอ้บล็อกน้ำแข็งก็ได้ ไปแช่แข็งในตู้เย็น ส่วนผม ผมเลือกใช้ถุงที่มีซิป เพราะทำไม เพราะว่าในตู้เย็นของผม ในแช่แข็งของผมมีทั้งของกินของเด็กของอะไรมากมาย ถ้าเราไม่ปิดให้สนิทไม่อะไร เดี๋ยวมันจะมีกลิ่นเหม็น เพราะกระเทียมมีกลิ่นเหม็นพอสมควรนะครับ โอเคครับ พอเราใส่ถุงเสร็จแล้ว ผมพยายามใส่ถุงไม่ให้แน่นเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะอัดมันให้เท่าๆ กันนะครับ พอจัดให้มันเป็นเข้าที่เข้าทางแล้ว เราก็เอามีดมาตัด มาหั่นเป็น มาทำร่องเป็นชิ้นๆ ให้เป็นลูกเต๋านะครับ เพื่อจะให้เราเกิดความง่ายดายในการที่ตอนที่เราจะเอามาใช้ช่วงที่เราแช่แข็งเสร็จแล้วนะครับ ก็หั่นๆ อย่าหั่นเยอะนะครับ เดี๋ยวพลาสติกทะลุนะฮะ เดี๋ยวจะมีกลิ่นเหม็นในช่องแข็งในตู้เย็นของเรานะครับ ก็สำหรับเสร็จแล้วก็เอาไปพักผ่อนในตู้เย็นนะครับ ทิ้งไว้ แล้วแต่จะทิ้งไว้มา 24 ชั่วโมง กี่ชั่วโมงก็แต่ แล้วแต่เรานะครับ บ๊ายบาย โอเค อันนี้หลังจากที่เราแช่แข็งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย